กรมควบคุมมลพิษแจ้งเตือนกรุงเทพมหานครขอให้เตรียมรับมือและเข้มงวดต่อการจัดการแหล่งกำเนิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ โดยพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีแนวโน้มฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งสูงหลายพื้นที่เนื่องจากอัตราการระบายอากาศที่ค่อนข้างต่ำลมสงบทำให้ฝุ่นสะสมอยู่ใกล้กับระดับพื้นผิวประกอบกับแนวลมที่เปลี่ยนทิศจากลมใต้เป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกลายเป็นพื้นที่ท้ายลมและได้รับผลกระทบจากฝุ่นที่ปกคลุม กรุงเทพมหานครได้ยกระดับตรวจเข้มแหล่งกำเนิดมลพิษทุกประเภทโดยการจัดทำห้องปลอดฝุ่นในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับเด็กเล็กและเด็กอนุบาลครบทุกแห่งและขอความร่วมมือหน่วยงานในหลายเครือข่ายให้ work from home หรือว่าทำงานที่บ้านเพื่อเป็นการลดการเดินทางค่ะ ยังมีข้อมูลจากเว็บไซต์ ไอ คิว แอร์ ดอท คอม เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะเป็นการรายงานคุณภาพอากาศเมืองใหญ่ที่มีมลพิษสะสมมากที่สุดพบว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของโลกคุณภาพอากาศหรือว่าค่า เอ คิว ไอ เกินมาตรฐานถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม มีค่าความเข้มข้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อทุกคน และเมื่อไปเจาะรายเขตค่ะตั้งแต่ช่วงเช้ากรุงเทพมหานครมีปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเกินกว่าค่ามาตรฐาน ยี่สิบสี่ เขตโดย ห้า อันดับมีปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดเขตแรกค่ะก็คือเขตหนองจอกบริเวณหน้าสำนักงานเขตอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรรองลงมาคือเขตบึงกุ่มภายในสำนักงานเขตบึงกุ่ม สี่สิบแปดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลำดับสามคือเขตลาดกระบังด้านหน้าโรงพยาบาลลาดกระบังข้ามป้อมตำรวจ สี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเขตวังทองหลางซอยลาดพร้าว เก้าสิบห้า สี่สิบห้าจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและเขตสัมพันธวงศ์ช่วงบริเวณวงเวียนโอเดียน สี่สิบสี่จุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยแนวทางการแก้ปัญหาระยะยาวที่ผ่านมาค่ะทั้งภาคประชาชนและภาคการเมืองมีการเสนอร่างพรบอากาศสะอาดรวมเจ็ดฉบับเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมสภาและเป็นวาระด่วนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา โดยร่างพรบอากาศสะอาด หก ฉบับเสนอโดยคณะรัฐมนตรีและพรรคการเมืองประกอบด้วยร่างของพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐประชาธิปัตย์และพรรคก้าวไกลส่วนอีกหนึ่งฉบับเป็นร่างของเครือข่ายอากาศสะอาดคาดว่าในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้หลังจากการอภิปรายเสร็จสิ้นค่ะจะมีการลงมติวาระที่หนึ่งในการรับหลักการตั้งกรรมาธิการเพื่อพิจารณาในรายละเอียดต่อไป